จับมือน้องจูนเดินออกมาข้างนอกแล้วก็บอกลูกว่าอย่าร้องไห้ ทำได้แค่นั้นเอง ทำได้แค่นั้นค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่แม่เคยเน้นย้ำว่า น้ำตาของแม่มันแทนความรู้สึกของคนไทยทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาที่เราสู้มา เราไม่ได้สู้แค่ มาถึงกระบวนการยุติธรรมนะคะ เราสู้ตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่อยู่ในชั้นสอบสวน ของตำรวจ เราฝ่าฟันอุปสรรคกันมาจนถึงมาหาท่านทนายสงกรานต์ หาท่านรองศรีวรา เราฝ่าฟันกันมาได้จนถึงคนไทยทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้เรา จนมาถึงชั้นศาล แต่พอคำตัดสินมาถึงตรงนี้แม่บอกแล้วว่าแม่ไม่ละเมิดอำนาจศาลแม่น้อมรับในคำตัดสินของศาลแต่ความรู้สึกของแม่คือน้ำตาที่มันแทนความรู้สึก แค่นั้นจริงๆค่ะ
5 ปีที่ดูแลน้องจูน ช่วงเวลาไหนที่ยากลำบากที่สุดสำหรับคนเป็นแม่
ยากลำบากที่สุดก็จะเป็นช่วงที่ น้องจะเริ่มรู้สึกตัวนิดๆคือ พอน้องรู้สึกตัวนิดๆเนี่ย เหมือนคนถูกทำร้ายอะค่ะช่วงวินาทีที่จะหลับไปอะ อาจจะมีการยื้อยุด หรือทำอะไรกันซึ่งมันก็จะติดในความ จิตใต้สำนึกของน้อง น้องรู้สึกตัวน้องก็จะมีแบบ คือไม่ได้ตื่นนะคะแต่ก็จะแบบเหมือนเกี้ยวกาดเหมือนด่า ว่าปล่อยนะพูดคำหยาบออกมาจะกลับบ้าน ทำทำไมพูดจาหยาบคายนะคะ ปล่อยเดี๋ยวนี้จะกลับไปหาแม่ทำทำไมเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเอง
จะพูดอย่างนั้นทุกคืนตลอดระยะเวลาเกือบ3 เดือนที่อยู่โรงพยาบาลหัวหิน
เหมือนว่ามันยังมีภาพหลอนจากเหตุการณ์วันนั้นอยู่ในจิตใจของน้องจูน
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะเหนี่ยวตัวล้างตัวเวลาแม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ คือเหมือนกับกลัวว่าใครจะมาทำร้าย จะไม่ให้เราเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพราะว่าเขาไม่รู้สึกตัวเลย เราฝ่าฟันกันมาถึงขนาดที่ เด็กคนหนึ่งที่เหมือนนอนสลบตายทั้งเป็น ไม่ได้รู้สึกตัว โกนหัว เจาะคอ ให้อาหารถึงสายยาง3 เดือน 4 เดือนที่แม่อยู่โรงพยาบาลหัวหิน กำลังใจจากคุณหมอและพยาบาลรวมถึงคนไข้ทั้งหมดช่วยแม่หมดเพราะแม่ทำอะไรไม่เป็นเลยไม่ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าของคนไข้ ป้อนข้าวน้องด้วยสายยาง เราสู้กันมาจนลูกเราเริ่ม รู้สึกตัวดีขึ้น เริ่มกระดิกได้ เริ่ม เริ่มรู้สึกนิดๆเริ่มมองเห็น
ครับ
เริ่มถอดอาหารทางสายยางได้ เริ่มหายใจด้วยตัวเองได้ เริ่มกินข้าวได้ กลับมาบ้านเริ่มคลานได้ไปเข้าห้องน้ำ
ให้กำลังใจคุณแม่นะคิดแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้เป็นบทเรียนสำหรับหลายๆครอบครัวนะครับ
ใช่